ใครที่หารถแบบเทคโนโลยีเยอะๆนะครับ มีความคล่องตัวสูงๆเนี่ย คันนี้จะตอบโจทย์ท่านผู้ชม
You're an angel, angel, a myth, the religion I heard about. Angel, pulling me from the depths I pray, and ooh, I'm rising up, and now I'm shining like a diamond in the
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหารถ Ford Everest Option เยอะๆ แล้วเน้นใช้งานในเมืองอย่างเดียวเลยเนี่ย ผมมีมานำเสนอให้ท่านผู้ชมดูครับ นั่นก็คือ Ford Everest สองจุดศูนย์ Bi-Turbo รุ่น TITANIUM Plus Two Wheel Drive ฮะนะครับรถขับสองนั่นเองท่านผู้ชม แล้วก็ที่น่าสนใจเลยคือนี่เป็นตัวรถที่มีอายุรถค่อนข้างน้อยนะครับ อายุรถนี่ก็สองปีเองอ่ะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ราคาจำหน่ายที่ Big Auto ตั้งไว้ก็ไม่แพงด้วยฮะหนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นครับ แล้วก็เลขไมล์รถ สามหมื่น <laughs> นะฮะอายุรถน้อยนะครับ ราคาก็น้อยนะครับ เลขไมล์ก็น้อยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องประวัติของตัวรถกันก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมอย่างที่เห็นเลยนะครับ รถคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมก็คือ Ford Thailand ท่านผู้ชมคืออะไร Ford Thailand นะครับรถประจำตำแหน่งผู้บริหารนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านผู้ชมมาเลือกซื้อรถนะครับและได้รถแบบนี้นั่นหมายความว่าท่านผู้ชมกำลังได้ตัวรถที่พร้อมให้ใช้งานทันที ไม่ต้องไปกังวลเรื่องการดูแลรักษาเลยนะครับ เพราะที่ทราบกันดีอยู่แล้วท่านผู้ชม รถในนามนิติบุคคลทั้งหลายนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเอาไปใช้งานปุ๊บจะเข้าเช็คระยะครบตามกำหนดหมดครับ ต่อให้แบบว่าเออเลขไมล์ไม่ถึงอ่ะแต่ถ้าอายุรถนะครับถึงเวลาที่ต้องเช็คระยะเมื่อไหร่เขาจะเข้าเช็คระยะทันทีครับเพื่ออะไรฮะเอาค่าใช้จ่ายไปลดหย่อนภาษีในบริษัทนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมยืนยันนะฮะถ้าคุณนำรถคันนี้ไปใช้งานคือหมดกังวลเรื่องการดูแลรักษาได้เลยนะครับ ประวัติตัวรถอะไรพวกนี้เราก็มีพร้อมให้เช็คหมดนะครับมาคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสภาพโดยรวมทั้งหมดกันบ้างท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปทีละจุดนะครับอย่างสภาพเองเนี่ยท่านผู้ชมด้านหน้าเห็นไหมครับรถประเภทนี้ขับสองเนี่ยสิ่งที่คุณไม่ต้องกังวลเลยคือเรื่องของความสมบุกสมบันครับก็จะต่างจากพวกรถ โฟร์ wheel drive คือรถ โฟร์ wheel drive เนี่ยเวลาเรานำไปใช้งานแน่นอนครับคุณมีออกลุยคุณมีออกออฟโรดแน่นอนเพราะฉะนั้นการลุยอะไรพวกนี้มันจะส่งผลถึงเรื่องสภาพการใช้งานโดยรวมทั้งหมดถูกไหมในในในตัวรถขับสี่อ่ะแต่พอเป็นขับสองเนี่ยครับคนที่ใช้งานรถประเภทนี้ขับในเมืองนั้นนะขับถนนปกติยางมะตอยไม่ลุยด้วยซ้ำเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องสภาพเองเนี่ยท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นใต้กันชนบริเวณกันชนนะครับเนี่ย body ทั้งหมดด้านหน้าฝากระโปรงอะไรพวกนี้ครับ body ด้านข้างทั้งหมดด้านหลังห้องโดยสารด้านในคือทุกอย่างอยู่ในสภาพที่แทบไม่ต่างจากรถใหม่เลยทีเดียวท่านผู้ชมแต่อย่าลืมนะครับว่าราคาจำหน่ายอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นแต่ทั้งที่ตอนเขาเป็นป้ายแดงก็แอบแพงอยู่เหมือนกันนะตอนเขาเปิดตัวก็ล้านเจ็ดกว่าๆเนาะเกือบล้านแปดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบราคาแล้วเนี่ยเท่ากับว่าการออกรถคันนี้กับ Big Auto เนี่ยช่วยประหยัดเงินไปได้ ห้าแสน เกือบ หกแสน กันเลยทีเดียวนะฮะถือว่าค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับท่านผู้ชม
Cold inside.
Everybody's looking.
แล้วก็ Ford Everest โมเดลนี้เองเนี่ยโดยเฉพาะรุ่นนี้ด้วยนะครับ เป็นรุ่นที่คนให้ความสนใจมากที่สุดแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนเป็นป้ายแดงยันแบบว่าเป็นรถของ Big Auto อะเวลาลูกค้ามาที่ร้านจะมาหารถรุ่นนี้เสมอ ขอแบบออปชั่นเยอะๆ แต่เป็นขับสองเนี่ย เพราะว่าอะไรฮะ ส่วนใหญ่เราใช้เราอยู่ในเมืองอะคนเมืองนะฮะ เราใช้งานในเมืองโอกาสที่เราจะไปออฟโรดอะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะเฉพาะกลุ่มมากๆท่านผู้ชม แต่คราวนี้ในบางยี่ห้อหรือบางแบรนด์เนี่ยเขาจะแบ่งสัดส่วนลายผลิตมาค่อนข้างแปลกไปหน่อยนึงเนาะถ้าคุณอยากจะได้ออปชันเยอะๆคุณจะต้องซื้อตัวที่มันเป็น four wheel drive อย่างเดียวอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่สำหรับรถ Ford เองนะท่านผู้ชมผมเหมือนกับว่า Ford ก็ทำการบ้านมาดีโอเคมีเฉพาะกลุ่มขับสี่ก็เอาไปนะออปชันเต็มๆไปแล้วคนที่อยากได้ออปชันเต็มๆขับสองละมีไหมมีแล้วเขาก็ทำมาให้เนี่ยท่านผู้ชม นะครับเรื่องระบบฟังก์ชันการใช้งานทุกอย่างถือว่าเป็นตัวท็อปได้เลยเนาะแต่แค่เป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อนะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชันระบบต่างๆคือเยอะมากนะฮะไฟหน้าเองเปิดปิดสูงต่ำอัตโนมัติได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็พวกระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยครับว่า Ford Everest นี่ไว้ใจได้อยู่แล้วท่านผู้ชมเซ็นเซอร์หน้ามีให้นะครับเซ็นเซอร์หลังมีให้อยู่แล้วนะครับกล้องมองหน้าก็มีจริงๆตัวรถเขามีกล้องแบบสามร้อยหกสิบองศาให้นะครับก็คือกล้องมองภาพรอบคันอันนี้มีติดให้เรียบร้อยนะครับจากโรงงานนะไม่ใช่ BIG AUTO มาทำเพิ่มนะครับรวมถึงพวกระบบ เอ ดี เอ เอส เนี่ยฮะเขาจะมีแบบตัวกล้องมีเซ็นเซอร์มีเรดาร์ไว้ตรวจจับวัตถุทั้งทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับเอาไว้แจ้งเตือนต่างๆนะครับและถ้าแจ้งเตือนแล้วเราไม่สนใจหรือเราไม่ทำการหยุดรถเนี่ยเดี๋ยวตัวรถเขาจะทำการเบรกให้อัตโนมัติในส่วนของทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับแล้วระบบนี้เองทำงานได้จริงนะท่านผู้ชมผมยกตัวอย่างให้เลยนะครับสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้เลยฮะคือก่อนที่ผมจะมาตั้งกล้องถ่ายทำกันตรงนี้ฮะก็จะมีการแบบจัดรถใช่ไหมฮะเก็บ footage ภาพอะไรอย่างนี้เนาะจังหวะที่น้องทีมงานผมก็ถอยรถมาผมมายืนอยู่ข้างหลัง <laughs> ยืนอยู่ข้างหลังแล้วน้องเขาไม่เห็นครับแต่ตัวรถเห็นแล้วคือเขาแจ้งเตือนปุ๊บแล้วน้องเขาไม่เบรกอะตัวรถเขาทำการเบรกให้ทันทีเลยฮะนี่เกิดขึ้นจริงสดๆร้อนๆเลยนะฮะเสียดายเหมือนกันว่าไม่ได้เก็บภาพบันทึกไว้คือมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าไม่คาดคิดว่าจะเกิดอะเออแต่อย่างน้อยตัวรถเขามีระบบอันนี้มาให้อะ <laughs> ไม่งั้นผมโดนชนไปแล้วนะอันนี้ยกตัวอย่างแบบสดๆร้อนๆให้ดูเลยนะครับว่าทำงานได้จริงมากๆนะครับท่านผู้ชมคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในพวกของเรื่องดีไซน์กันบ้างนะฮะเรื่องดีไซน์เองก็บอกอย่างนี้ท่านผู้ชมสำหรับโมเดลปัจจุบันตัวนี้ครับดีไซน์เขาจะมีความดุมากกว่าโมเดลที่แล้วเยอะเลยนะครับแล้วก็ดุกว่ารถยี่ห้ออื่นๆในคลาสเดียวกันด้วยครับ ถ้าคุณเน้นเรื่องนี้เป็นหลักนะคุณจะชอบโมเดลของ Ford Everest มากๆครับแต่ถ้าหากว่าเราดูแบบโมเดลขอแบบว่าดีไซน์ที่แบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยโฉบเฉี่ยวหน่อยผมอาจจะแนะนำให้ไปดูเป็นพวก Toyota Fortuner นะครับ Big Auto แล้วก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ดุดันดูแข็งแรงเนี่ยผมแนะนำยังไงก็ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นครับเขาจะตอบโจทย์ดีไซน์ด้านนั้นได้ดีมากๆท่านผู้ชมรวมถึงตรงนี้อีกนะฮะนี่ อยากให้ดูเรื่องดีไซน์เพิ่มเติมนะครับ ด้านข้างเอง ท่านผู้ชมสังเกตเห็นอะไรไหมฮะ เส้นสายมาชัดเลยอ่าเห็นไหมถ้าไปดูเทียบกับแบรนด์อื่นไม่ใช่แบบนี้ครับรวมถึงในตัว gen ที่แล้วอ่ะเส้นสายไม่ใช่แบบนี้ gen ที่แล้วเขาจะมาลักษณะแบบดูหล่อๆคมๆพรีเมียมพรีเมียมหน่อยนะใน gen ที่แล้วเนาะเออหรือถ้าดูแบบ Fortuner ก็ไม่ใช่แบบนี้ฮะดู Mu X ก็จะไม่ใช่เส้นสายแบบนี้เห็นไหมฮะเส้นสายสำคัญท่านผู้ชมเนี่ยพอเป็นแบบนี้ปุ๊บมันทำให้ตัวรถดูแกร่งเกินพิกัดไปเยอะจริงๆนะครับรวมถึงเรื่องสภาพเองเนี่ย นี่ ใหม่กิ๊บเลย <laughs> ไม่สมบุกสมบันเลยนะฮะนี่ เห็นไหมแล้วสีเนี้ย เป็นรอยง่ายนะจริงๆสีเนี้ยแต่ดูดูร่องรอยฮะเนี่ยไม่มีรอยของแมวยังไม่เห็นเลยเนี่ย นะครับสภาพจัดว่าค่อนข้างดีนะคุ้มนะท่านผู้ชมราคาล้านสอง ผมว่าคุ้มอยู่นะ นะครับแล้วก็ตัวยางเองอันนี้ไม่ต้องกังวลนะท่านผู้ชมรถปียี่สิบสามก็จริงนะครับแต่ว่ายางอะไรพวกนี้เราเปลี่ยนเซตใหม่มาให้เรียบร้อยนะครับใช้งานกันยาวๆได้อยู่แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูระบบเพิ่มเติมในส่วนของด้านข้างนิดนึงดีกว่าท่านผู้ชมอ่ะกล้องมีให้อยู่แล้วนะครับระบบ keyless ตรงนี้มีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านท้ายเองนะท่านผู้ชมฝาท้ายอะไรพวกนี้เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับ Ford Everest ตัวท็อปแบบนี้นะครับส่วนที่นั่งแถวที่สามเองเนี่ยที่ผมสำรวจมาในตลาดนะครับ Ford Everest เป็นเจ้าเดียวเท่านั้นเลยนะที่ทำเบาะแถวสามแบบพับไฟฟ้า Fortuner ไม่มีนะท่านผู้ชม Isuzu Mu X ก็ไม่มีครับ Mitsubishi Pajero ก็ไม่มีถ้าคุณอยากจะได้เบาะพับไฟฟ้าเหมือน Ford Everest อ่ะคุณอาจจะต้องไปดูแบบพวก Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู อะไรพวกนั้นนะเขาจะมีให้แต่อย่าลืมครับอันนี้เราเออแต่เบาะแถวที่สามพับเก็บไฟฟ้าได้นะครับแล้วเวลาพับเบาะแถวที่สามเนี่ยผมชอบมากเลยพับปุ๊บแล้วมันเรียบเป็นระนาบระนาบเดียวกับตัวรถแต่ท่านผู้ชม เออความอเนกประสงค์ในการเก็บของอะไรพวกนี้มันมีเยอะกว่าเนาะซึ่งถ้าใครแบบว่าเออเราเน้นเก็บของอะไรพวกนี้ในห้องโดยสารเยอะๆด้วยผมมองว่า Ford Everest จะได้เปรียบรถยี่ห้ออื่นๆไปค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับท่านผู้ชม มาครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูนี่ ตัวเครื่องกันบ้างเนาะ อันนี้มันเครื่อง Bi-Turbo นะครับท่านผู้ชมก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับ Ford เขาจะแบ่งเครื่องเป็นสองตัวหลักๆนะครับก็จะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ วี จี Turbo กับเครื่อง Bi-Turbo อย่างนี้นะครับมันทำงานต่างกันนะท่านผู้ชมถ้าเป็น สองจุดศูนย์ วี จี Turbo เขาจะเทอร์โบลูกเดียวนะครับถามว่ามันแรงไหมนะมันแรงอยู่แล้วนะแต่พอมาเป็น Bi-Turbo อ่ะเขามีเทอร์โบสองตัวเทอร์โบสองลูกลูกหนึ่งทำงานความเร็วต่ำนะครับลูกหนึ่งเอาไว้ทำงานความเร็วสูงนะครับแต่ว่าจะแรงหรือเร็วประมาณไหนเนี่ยเดี๋ยวผมไปทดลองขับให้ท่านผู้ชมดูเลยดีกว่านะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยนะครับแต่ก่อนจะขับเนี่ยเดี๋ยว ขอโชว์ระบบก่อน <laughs> นะคือตัวรถฟังก์ชันระบบอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับ Ford Everest รุ่น Titanium Plus แบบนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเอาที่พวกหน้าจอก่อนท่านผู้ชม นะครับหน้าจอนี้เป็นซิงค์สี่นะครับใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นเยอะนะแต่อันนี้มันแสงขาวนะเดี๋ยวผมผมปรับให้ดีกว่านะฮะเผื่อว่าแบบมันดูไม่ชัดนะเดี๋ยวขอปรับเป็น dark mode สักครู่หนึ่งนะครับ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก อ๋อโหมดเป็น auto อยู่นะแต่บังคับให้เป็น dark เลยนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนเหมือนพวกจอโทรศัพท์มือถือได้เห็นไหมเออนะครับแล้วก็อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ เห็นไหมท่านผู้ชมใช้งานง่ายมากอะองตรง
ตั้งเป็นภาษาไทย
นะครับ มีเสียงด้วยนะฮะอ่ะนะครับเอออยู่หน้านี้พอดีนะครับตัวหน้าจอ Sync สี่เองพวกนี้ท่านผู้ชมเขามีระบบ Apple CarPlay นะครับแบบไร้สายเนาะก็เดี๋ยวผมเชื่อมให้ดูเลยแล้วกันนะครับมันไม่ได้เชื่อมยากนะเนี่ยอันนี้โทรศัพท์ผมนะครับผมไม่ได้มีเชื่อมนะ กดเพิ่มโทรศัพท์ไปก่อน
ค้นหารถยนต์ของคุณบนอุปกรณ์ของคุณและเลือกเมื่อพบ
เนี่ยผมเจอ Ford Everest นะครับผมกดไป นะครับแล้วรอไม่นาน
ยืนยันว่าเลขพินที่แสดงอยู่บนซิงตรงกับเลขพินบนอุปกรณ์ของคุณ เพื่อความปลอดภัยของคุณโปรดสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพถนนเสมอและคุณยังสามารถใช้ระบบสั่งงานด้วยเสียงของซิงเพื่อเปิดใช้งานคุณสมบัติในขณะที่รถเคลื่อนที่
ครับ เออเขาพูดไม่หยุดเลยนะฮะอ่ะเห็นไหมฮะว่าผมเชื่อมต่อบลูทูธจะเชื่อมต่อพวก CarPlay อะไรพวกนี้ ไม่ถึงนาทีเสร็จแล้ว เร็วไหมท่านผู้ชม เร็วมากเนาะเห็นไหมอ่ะแล้วก็ CarPlay มันทำอะไรได้นะครับก็เวลาเราเปิดพวก Google Map อะไรพวกนี้มันมันสามารถโชว์โชว์ขึ้นตรงนี้ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดเล่นๆดูก่อนแล้วกันเนาะ มาไปไหนดีไปไหนก็ได้ ไปสักที่นะ นะครับเอาไว้ใกล้ๆผมจิ้มมั่วๆเลยแล้วกันไปเดอะมอลล์ฝั่งตรงข้าม นะครับ กดเส้นทาง มือถือผมมาช้านะผมใช้ iPhone X นะฮะถ้าถ้าเป็นพวกแบบ iPhone รุ่นใหม่กว่านี้มันจะเร็วกว่านี้เนาะ นะครับ อ่ะเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้จับหน้าจอไม่ได้อะไรนะผมกดที่มือถืออย่างเดียวนะแล้วผมก็มาจิ้มอย่างนี้เอา นี่นี่ล็อกทางไปเดอะมอลล์เนี่ย เริ่มต้นปึ๊บ เห็นไหมพี่ผู้ชมใช้งานค่อนข้างง่ายมากเห็นปะ นะครับอันนี้บางส่วนนะฟังก์ชันแค่บางส่วนเท่านั้นนะนะครับโอเคมาแต่มาดูอีกว่าทำอะไรได้บ้างนะครับตัวรถเองเนี่ยท่านผู้ชม เขาจะแตกต่างจากรถยี่ห้ออื่นๆแบรนด์อื่นๆหน่อยในเรื่องของระบบฟังก์ชันการใช้งานนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าหากท่านผู้ชมต้องการเปิดปิดระบบเนี่ยรถส่วนใหญ่เขาจะเป็นปุ่มเป็นอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นรถ Ford เนี่ยท่านผู้ชมนะฮะ เนี่ยถ้าต้องการตั้งค่าเปิดปิดระบบฟังก์ชันอะไรพวกนี้คุณต้องมาปรับที่ตัวหน้าจออย่างเดียวเลยท่านผู้ชมอย่างตอนนี้เองเนี่ยตัวรถ คันนี้นะฮะระบบทุกอย่างเปิดหมดนะฮะยกเว้นออโต้โฮออโต้โฮไม่มีปุ่มนะถ้าจะเปิดก็ต้องอย่างเงี้ยอ่านะฮะส่วนพวกแบบเนี่ยเตือนการชนพวกล็อกเลนอะไรพวกนี้ตรวจอับสายตาจุดบอดต่างๆเนี่ยต้องมาเปิดในนี้หมดนะครับอืมมันจะต่างจากยี่ห้ออื่นหน่อยยี่ห้ออื่นจะแบบมีปุ่มมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฟอร์ดก็ต้องมาไว้ในนี้ครับเพราะคือว่าอย่างเงี้ยผมว่าดีท่านผู้ชมคือถ้าปุ่มมันเยอะบางทีเราขึ้นมาเราแบบโอ้โหปุ่มเยอะงงแล้วไม่น่าใช้เนาะเออเพราะฉะนั้นแบบเนี้ยผมว่าค่อนข้างสะดวกแล้วนะครับผมอ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องสภาพโดยรวมกันก่อนดีกว่าเนาะก็นะฮะสภาพค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะเพราะว่าเลขไมล์มันน้อยท่านผู้ชมแต่ดูในนี้มันอาจจะมืดเนาะฝนมันใกล้จะตกแต่ไม่เป็นไร ถ้ามันมืดผมก็เปิดนี่นะ ม่านหลังคา panoramic นี่นะฮะคือยาวไปถึงแถวที่สองนะท่านผู้ชมหลังคาตัวม่านอย่างเดียวนะถึงแถวที่สองนะครับส่วนตัวกระจกเองเนี่ยจะเป็นลักษณะสลูปครับคือเปิดได้แค่ถึงถึงครึ่งตรงนี้นะฮะครึ่งครึ่งตอนแรกอย่างเดียวไม่ได้ลากยาวไปถึงแถวสองนะฮะ ผมว่าแค่นี้โอเคแล้ว นะฮะจากที่มืดๆเนี่ยเมื่อกี้พอเปิดม่านปุ๊บโปร่งเลยครับผมไม่ต้องเปิดกระจกด้วยผมเปิดม่านขับอย่างนี้เลยนะฮะเออโปร่งขึ้นเยอะเนี่ยเราจะเห็น นี่ข้างในค่อนข้างชัดแล้วนะเห็นไหมเรื่องสภาพเรื่องอะไรเนี่ยเห็นไหม ใหม่ใหม่เลยนะครับสภาพดีทุกจุดเลยดีกว่านะครับเนี่ยรถผู้บริหารของ Ford Thailand จะเป็นแบบนี้เขาดูแลค่อนข้างดีนะครับใช้ได้เนาะนะฮะมาเดี๋ยว ไปลองขับกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมจะได้ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวฝนมันจะตกด้วยนะมา ก็ระหว่างขับไปผมก็เปิดระบบแล้วนะแล้วเดี๋ยวผมจะทดสอบเล่นอะไรให้ให้หมดเลยนะครับตัวรถเองก็อันนี้กล้องมีวงเลี้ยวมีอะไรบอกนะฮะเนี่ย แล้วถ้าถอยๆอยู่มีรถวิ่งไปวิ่งมาเขาจะเตือนด้วยนะเขามีระบบ อาร์ ซี ที เอ เตือนมุมอับสายตาให้ด้วยนะฮะนี่ แล้วพอออกมาสว่างปุ๊บดิมแสงขึ้นมาให้ด้วย เออ รถยุคนี้มันดีอย่างเงี้ย นะครับมาแต่มาดู feeling ของตัว ขับสองกันบ้างนะครับก่อนหน้านี้ผมมีขับสี่รีวิวตัวขับสี่ไปเนาะอันนั้นก็ขับสนุกเลย นะฮะมาดูว่าอันเนี้ยเขาจะ feeling เป็นยังไงนะครับ ไอ้เรื่องนุ่มมันนุ่มอยู่แล้วถ้ารถมันใหม่ นะอันนี้นี่ ปะเดี๋ยวไปลองกันเลยนะครับ ก็ ผมอาจจะไม่ได้ทดสอบเรื่อง top speed ให้รุนแรงเท่าไหร่นะเพราะว่าจะเน้นใช้งานแบบทั่วๆไปนะครับ คือทดลองขับเหมือนแบบขับอยู่ในชีวิตจริงอ่ะไม่ได้อัดแบบศูนย์ถึงร้อยเอาแรงที่สุดเพื่อจะดู ว่ามันแรงขนาดไหนไม่เอาขนาดนั้นนะครับมันไม่ค่อย safety เท่าไหร่ผมจะขับแบบว่าเออเหมือนเราใช้ ชีวิตประจำวันอะทั่วๆไปนะฮะแต่แค่ว่าจะเปิดระบบล็อกเลนเล่น Adaptive Cruise Control ดูนะฮะว่าเขาใช้งานได้ดีไหมเหมาะกับการใช้งานในเมืองไหมนะครับ เห็นไหมสบายสบายโอ้โหแล้วเครื่อง bi-turbo แรงแรงนะ แรงเลยเมื่อกี้กดคันเร่งแล้วพุ่งเลยนะฮะ เออแล้วผมรู้สึกว่าเนี่ยมันคล่องตัวกว่าตัว โฟร์ wheel drive นะท่านผู้ชมเหมือนน้ำหนักรถน้อยกว่า ขับดูแล้วรู้เลยว่าความคล่องตัวของมันมีเยอะกว่านะเนี่ย เนี่ย เอออันนี้คล่องตัวกว่าถ้าเทียบกับ โฟร์ wheel drive นะ คือ โฟร์ wheel drive เขาจะแบบแน่นๆหน่อยแน่นๆเนาะเออแบบขับสี่อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาขับสองด้วยความที่ว่าช่วงล่างเขาไม่มี ชิ้นส่วนเยอะน้ำหนักรถมันก็หายไปบางส่วนนะผมรู้สึกว่ามันคล่องขึ้นนะฮะ อืมกระจกปิดปกติ นะฮะ ขอปรับกระจกนิดนึง เนี่ยแล้วผมชอบกระจกรถฟอร์ดเนี่ยตั้งแต่โมเดลที่แล้วนะกระจกเขาใหญ่ เออพอมาโมเดลนี้ใหญ่กว่าเดิมอีกชัด นะฮะ blind spot อะไรพวกนี้ติดปกตินะครับมาเดี๋ยวมาลองเล่นแบบติดๆอย่างเงี้ยแหละฮะรถเยอะๆ cruise control เปิดเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง set set ตั้งค่าก่อนนะ อันนี้ เปิดล็อกเลนด้วยมานะครับเดี๋ยวเราจะเซตไว้ความเร็ว ผมอยู่ที่หกสิบหก ผมปล่อยนะเห็นไหมเห็นพวงมาลัยไหม นะไม่ได้กดคันเร่งไม่ได้อะไรนะท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหมเออนี่ประคองอยู่นะ แล้วประคอง smooth ท่านผู้ชม คือเมื่อกี้ตอนเขาดึงกลับเนี่ยจับหน่อยจับหน่อยจับหน่อยเดี๋ยวร้องแหมแหม ไม่ได้เลยนะฮะอ่ะไปนิดนึง นะฮะเห็นไหมพวงมาลัย อ่ะถ้าถามว่าดึงดึงกลับแรงมากไหมไม่ท่านผู้ชมเวลาพวงมาลัยเขาดึงกลับเนี่ย เนี่ยเขาดึงกลับเหมือนแบบว่าจับดึงเงี้ยประมาณนี้ เออดึงกลับ smooth ทำดีขึ้น gen ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมยกเลิกก่อนครับ นะ <laughs> ครับของ gen ที่แล้วเนี่ยเวลาดึงพวงมาลัยเขาดึงกลับเขาจะดึงแบบอย่างเงี้ยเขาจะดึงค่อนข้างแรง เออ นี่นะฮะ Adaptive Cruise Control ยังเปิดค้างไว้อยู่นะแต่ผมเติมคันเร่งเพิ่ม speed ได้แต่เดี๋ยวพอเขาจับคันหน้าให้เขาลดให้อัตโนมัติครับเนี่ยคันหน้าเขาอยู่ประมาณห้าสิบห้าแต่ผมล็อกความเร็วไว้หกสิบหกนะฮะเซตได้อีก ผมเพิ่มเป็นเจ็ดสิบ แต่ก็ตามคันหน้าอยู่ดีเห็นไหม เออพวงมาลัยก็จับจับเอานะครับไม่จับไม่งั้นปล่อยมันร้องแต่แต่ว่าทุกทุกอย่างติดหมดเลยนะครับล็อกเลนอะไรพวกนี้ติดนะครับประคองตัวรถให้อยู่ในเลนดึงกลับอะไรพวกนี้เปิดเปิดหมดเลยนะฮะ ยังตามอยู่เลยเนี่ย ผมไม่ผมไม่ทำอะไรเลยนะผมเอาเท้าออกจากคันเร่งเลยนะแล้วผมก็เนี่ยแค่มือซ้ายจับพวงมาลัยเนี่ย เนี่ยมีแค่นี้แหละ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวดูซิ เอ็ม จี คันหน้าเขาตัดเข้ามาจะจับไหม ตัดไหมตัดไหมดูดิตัดไหม ตัดไหมตัดเข้ามาอ่ะจับคันหน้าแทนแล้ว <laughs> จับ smooth นะครับเรื่องเรื่อง smooth ค่ะ เดี๋ยวตามเขาไปหน่อยดูความคล่องตัวอะไรเป็นไง ไปคล่องคล่องตัวกว่าท่านผู้ชมขับสองนะ อันนี้ผมพูดในมุมมองขับสองนะครับ ถ้าเทียบขับสี่อ่ะขับสองคล่องคล่องกว่าเยอะเลยนี่ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองแบบ ทางโล่งๆหน่อยนะฮะสุด นี่ผมก็เปิดอยู่นะแต่เขาไม่จับแล้ว เมื่อกี้เลี้ยวมานี่ตัดทิ้งแล้วนะฮะพักการทำงานชั่วคราวนะถ้าจะให้กลับมาทำงานก็กดลงนะครับในมีแบบกดบวกกดลบเนาะกดลงเอาแต่ตอนนี้ไม่จับเส้นแล้ว <laughs> มีเส้นให้จับ นะครับเออผมว่าโดยรวม ใช้งานในเมืองได้นะท่านผู้ชมเมื่อกี้ที่ผมขับเห็นไหมมันติดนะ มันไม่ได้โล่งนะท่านผู้ชมแต่คือแบบทุกระบบอะไรพวกนี้ก็เปิดติดหมดเลยอ่ะ เนี่ยมีหลายคนแซวนะนี่ไม่เหมาะใช้งานในเมืองนี่ผมก็ใจให้ดูเลยเห็นไหม เออใช้ได้โอเคมาแต่ก็ตามใหม่นะสบายดีจริงๆขับอย่างนี้นะฮะ อ่ะเส้นนี้เดี๋ยวผมเซตไว้แปดสิบแล้วกันว่าเส้นนี้เขา แม่เราใช้ความเร็วเกินแปดสิบนะครับล็อกเลนอะไรพวกนี้เปิดหมดผมเอาเท้า แต่แต่ไว้ที่เบรกนะแต่ไม่ได้กดนะฮะคือเผื่ออุบัติเหตุมันไม่ได้เบรกทันนะครับไม่ได้กดคันเร่งไม่ได้อะไรเลยปล่อยให้ตัวรถจัดการทั้งหมดเลยครับระบบทุกอย่างจัดการหมดเขาตอนนี้ตามรถคันข้างหน้าอยู่นะตามรถเก๋งคันหน้าอยู่นะครับล็อกลงล็อกเลนเปิดหมดเนี่ยท่านผู้ชม แต่อันนี้เลนมันใหญ่รถเนี่ยรถเขาจะเบี่ยงไปตามพอช่องใหญ่ปุ๊บเนี่ยรถรถเขาเป๋ <laughs> ช่องใหญ่นะฮะแต่เดี๋ยวพอช่องบีบปุ๊บเนี่ยเข้ามาปกติแหละนี่เห็นไหมเออ เนี่ยเออแต่ขอจับหน่อยเดี๋ยวร้องอีก <laughs> blind spot อะไรทุกอย่างติดหมดนะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม ปล่อยแล้วไม่ทำแล้ว เห็นไหมพวงมาลัยขยับ แล้ว smooth มากอะบอกเลยนะผม เออ ค่อนข้างแม่งดี เนี่ยใครหาแบบรถแบบนี้ท่านผู้ชมระบบเทคโนโลยีเยอะๆแล้วขับในเมืองอ่ะขับสองพอท่านผู้ชมเอาตัวขับสองแค่นี้พอแล้ว ขับสี่บางทีเอาไปมันไม่ได้ใช้อ่ะมันผมมันเปลืองเงินไปอ่ะเพราะว่ารถขับสี่ราคาจำหน่ายมันก็จะแพงกว่าขับสองอยู่แล้วใช่ไหมครับรวมถึงดูแลรักษาอีกอ่ะมันก็ดูแลดูแลรักษาแพงกว่าตัวขับสองอีกอ่ะ เออแต่ถ้าคุณแบบซื้อขับสี่ไปแล้วไปลุยอันนี้ได้อยู่เนาะแต่ถ้าซื้อขับสี่ไปแล้วไม่มีโอกาสได้ adventure ผมว่าไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ นะฮะมาอันนี้ทางตรงเดี๋ยวลองกดๆหน่อยแล้วกันแต่ผมจะไม่ใช้ความเร็วเยอะนะฮะ เนี่ยสบายๆขับสอง bi-turbo นะผู้ชม เครื่อง bi-turbo มันมันดีประมาณนี้ มันดีอย่างนี้เครื่อง bi-turbo นะฮะอ่ะปิดล็อกเลนปิดหมดเลยนะฮะเดี๋ยวจะลองคุมเองทั้งหมด จะดู feeling หน่อยนะฮะนี่ นิ่งครับนิ่งมากอ่ะผมขับแค่ร้อยเดียวพอ ยังไปได้อีกนะท่านผู้ชมตอนนี้ความเร็ว เอาให้ถึงร้อยแล้วกัน แต่ไปก่อนนะฮะ อ่ะร้อยหนึ่งนะครับรอบเครื่องอยู่ประมาณหนึ่งพันหกร้อยรอบ อืมโอเคอยู่หน้า ร้อยเจ็ดไอ้เพลินแล้วลดความเร็วก่อนเพลินไปหน่อยแต่ถ้าอัตราเร่งดีอยู่แล้วนะครับต้องจง สองจุดศูนย์ bi-turbo อ่ะเครื่องเครื่องนี้อัตราเร่งดีอยู่แล้ว เนี่ยไปสบายๆขับในเมืองแล้วคือในเมืองอ่ะบางทีมันจะมีจังหวะแบบนี้เนาะเออเราก็ใช้ทำความเร็วได้อะไรได้นะครับรวมถึงถ้าท่านผู้ชมแบบไปต่างจังหวัด ไปได้สบายอยู่แล้วเออตราบใดที่คุณไม่ไปออฟโรดอ่ะไม่แบบไปลุยโคลนไม่ได้ไปทางที่มันสมบุกสมบันน่ะ ผมว่าคันนี้เหลือเฟือท่านผู้ชมขับในเมืองรถติดก็ได้ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหาเลยท่านผู้ชมเนี่ยรถติดแบบเมื่อกี้ผมก็ขับให้ดูเห็นไหมมันก็ได้เปิดระบบเปิดอะไรได้หมดนะฮะความคล่องตัวมีเยอะหรือถ้าแบบอย่างเงี้ยเออสมมติเป็นทางข้ามต่างจังหวัดมันจะเป็นประมาณนี้เนาะ เนี่ยมันก็จะโล่งๆมันก็จะไปขับข้ามต่างจังหวัดก็สบายไม่เหนื่อยด้วยเนี่ยท่านผู้ชมพละกำลังเครื่องดีเนี่ยฮะอืม โอเคมากเลยนะ เออ ถ้าเทียบกับขับสี่อันนี้จะคล่องนะ ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัวเป็นผมอะเป็นผมนะผมว่าขับสองพอ นะครับเพราะผมไม่ได้ adventure เออเนี่ยมันมันจะได้เรื่องความคล่องตัวผมรู้สึกว่ามันคล่องตัวกับขับสี่เยอะมากเลยอืม เนี่ยฮะ ไปได้อีกนะไปได้เรื่อยๆเลย เออไปเดี๋ยวลองหาแบบมุดๆหน่อยด้วย ปอดมันหนึบอยู่แล้วนะช่วงล่างนะฮะ มุดๆเล่นๆหน่อย นี่ลืมตัวอีกแล้วเนี่ยร้อยร้อยสิบแล้วผมกะจะไม่เกินร้อยหนึ่งขับสนุก นะฮะเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลน เออ เนี่ย ไม่ได้เดี๋ยวเปิด Adaptive ก่อนผมลืมตัวนะฮะ ตั้งใจว่าแบบอ๋อมี limit ลืมไปรถฟอร์ดก็จะมี limit นี่เปิดไว้เลยร้อยหนึ่ง เปิด limit เลยนะต้องเหยียบเกิน มันขับสนุกมันเมื่อกี้ผมตั้งใจจะแบบขับอยู่ร้อยหนึ่งไม่ให้เกินเนี้ยแต่พอขับไปเรื่อยๆเหมือน คือช่วงล่างดีอะท่านผู้ชมพอช่วงล่างดีแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่เร็วไง แล้วแบบพละกำลังเครื่องยนต์ เหลือเยอะอะกดยังไงก็มามันก็เลยเกินร้อยร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดเลยแต่นี้ไม่เป็นไรแล้วผมเปิด limit แล้วนะฮะเปิดเซตไว้ไม่เกินร้อยหนึ่ง นะฮะไม่งั้น ไม่งั้นเร็วไปนะ อืมจิบเขินไปหน่อยนะครับมาอันนี้ก็ติดๆอย่างนี้ก็ตามๆเข้าไปสบายๆนะฮะเดี๋ยว ยูเทิร์นเสร็จตรงโน้นน่าจะแบบมุดๆได้หน่อยหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะลองแบบเนี่ย เปลี่ยนเลนไปมาหน่อยนึงนะฮะดูความคล่องอีกทีนึงเนาะแต่คิดว่าน่าจะสบายอยู่แล้วอะเพราะเมื่อกี้ที่ขับมาทั้งหมดอะ ความคล่องคือที่สุดเลยอะอันเนี้ย ขับสองตัวเนี้ย อืม ใครที่หาแบบนี้อยู่ต้องต้องมาลองดูเนาะ น่าจะถูกใจนะครับมาแต่ใกล้ยูเทิร์นแล้วอีกนิดนึงนะฮะ เส้นนี้เนี่ยขับกันไม่เร็วรู้ไงมีกล้องนะฮะ ขับกันไม่เร็วเท่าไหร่เส้นนี้ เนี่ยแล้วก็ไอ้พวกระบบ limit มันมีประโยชน์นะท่านผู้ชมนะอย่างตอนเนี้ย อ่ะผมกลับมาก่อนลืมไปว่าเขาเซตไว้ไม่ให้เกินแปดสิบนะครับถ้าคืออย่างเรารู้อยู่แล้วเส้นที่เราขับผ่านทุกวันมีกล้องจำกัดความเร็วอะไรอย่างเงี้ยคุณเปิด limit ไปเลยเนี่ยผมขับไปเนี่ยเดี๋ยวผมกดลงไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่เกินอยู่ดีอ่ะ <laughs> มันก็ตื้อๆอยู่แถวนี้เพราะว่า limit ไว้นะฮะเออแต่ถ้าพ้นช่วงไปแล้วคุณอยากได้ความเร็วเพิ่มแล้วแบบรู้แล้วไม่มีกล้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเออคุณก็ปลดเอานะฮะ มา นี่ไปเลยแล้วกันไป อือเนี่ยท่านผู้ชมอัตราเร่งสุดยอดมาก ความคล่องเลยดูซิ นี่ติดมอเตอร์ไซค์นะฮะ เป็นไร อ่า เนี่ยต่อไปเห็นไหมมันนิ่งไงท่านผู้ชม เข้าเข้าออกออกเนี่ยมันมันมันไม่หลุดอ่ะ ท้ายมันไม่สะบัดอ่ะ นะเออแต่ฝั่งนี้มันไม่มีไม่มีกล้องนะเอา limit ออกก่อน นะฮะฝั่งนี้ไม่ไม่มีกล้องเดี๋ยวขอนิดนึงนิดนึง นะฮะ ไปนะฮะมีไหม ขอช่องหน่อย เอาแล้วนั่นน่ะ นี่ตามเข้าไป อ๋อ แหมมุดยากเนี่ยวันนี้ <laughs> รถเยอะนะฮะ เออแต่แต่เนี่ยผมรู้สึกว่าพอเปลี่ยนเลนแบบเมื่อกี้ ท้ายมันไม่สะบัดท่านผู้ชมรถมันนิ่งมากนะฮะ ค่อนข้างนิ่งมากเลยอ่ะ เนี่ย แม่ดูเลย แล้วก็เร่งแซงง่ายอยู่แล้วท่านผู้ชมเนี่ย อืมแล้วสังเกตเห็นอะไรไหมตั้งแต่ผมขับมาทุกอย่างยังดูใหม่อยู่เลยท่านผู้ชมเครื่องไม่มีสะอึกเลยเห็นป่ะแล้วก็ไม่มีเสียงแบบกุ๊กกุ๊กกักกุ๊กกักอะไรเงี้ยเสียงช่วงล่างไม่มีเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยรถ BIG AUTO เวลาเราหารถมาเนี่ยสภาพจะเป็นอย่างเงี้ย สภาพจะค่อนข้างดีมากนะ เออเครื่องยนต์เองก็อยู่สภาพพร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ความเรียบร้อยโดยรวมอ่ะคือแทบไม่ต่างจากรถใหม่เลยเนาะเนี่ย ระบบต่างๆที่ผมเปิดให้ท่านผู้ชมดูทุกอย่างทำงานได้ปกติเหมือนรถใหม่อยู่แล้วเนาะประกันอะไรพวกนี้ก็มีอยู่นะท่านผู้ชม ประกันของ Ford Thailand นะ นะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยรถคันนี้ค่อนข้างคุ้ม มากๆอ่ะเออ แล้วยิ่งแบบเราใช้งานในเมืองอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องไปจ่ายเงินหรือลงทุนกับมันเยอะท่านผู้ชมเพราะว่าราคาเปิดตัวเขาอยู่ประมาณล้านเจ็ดนะ Ford Everest สเปคแบบนี้แต่ณตอนนี้ Big Auto เราอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นนะ เนี่ยประหยัดเงินไปเกือบหกแสนเลย นะครับเออ ประหยัดเงินไปเยอะนะแล้วก็ได้รถสภาพใหม่แบบนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจ Ford Everest นะครับคุณภาพสูงนะครับสภาพตัวรถดีๆมีประวัติครบเนี่ยมาที่ Big Auto ได้เลยนะครับเรายังมีรถประเภทแบบนี้ให้เลือกอีกมากมายหลายคันเลยท่านผู้ชม
Shining like a diamond in the midnight sky. You are, you are, love me. Whenever I lose sight of my light, show me the biggest secrets we hold inside. Everybody.
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับ Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus ทู Wheel Drive ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ของ Big Auto เนี่ยต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่านี่เป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองมากๆครับท่านผู้ชม ใครที่หารถแบบเทคโนโลยีเยอะๆนะครับมีความคล่องตัวสูงๆเนี่ยคันนี้จะตอบโจทย์ท่านผู้ชม นะเออถ้าถามว่า feeling เทียบกับขับสี่เป็นไงอันนี้จากที่ผมมีรีวิวตัว โฟร์ wheel drive ไปนะครับแล้วก็ทดลองขับ โฟร์ wheel drive ไปด้วยเนี่ยคือ feeling มันไม่เหมือนกันเลยท่านผู้ชม คันนี้จะได้ความคล่องตัวมากกว่า โฟร์ wheel drive เยอะเลยอ่ะผมไม่ได้บอกว่า โฟร์ wheel drive ไม่คล่องตัวนะรถ โฟร์ wheel drive ทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford ก็ดีนะครับ Toyota นะฮะ Mitsubishi หรือว่า Isuzu อย่างเงี้ย รถ โฟร์ wheel drive ของเขาเป็นรถที่ดีท่านผู้ชมแต่เพียงแค่ว่าถ้าหากว่าเรานำรถ โฟร์ wheel drive ไปใช้งานในลักษณะแบบขับขี่ทั่วไปมันก็จะดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นึกออกไหมนะคือเรามีรถ โฟร์ wheel drive แต่แบบขับทั่วๆไปถึงเวลาก็อ่ะเปลี่ยนอะไรนะฮะดูแลเพิ่มเสียเงินเพิ่มอะไรอย่างนี้ถูกป่ะรถไม่ได้ลุยเลยนะฮะมันดูแบบไม่ค่อยได้เหมาะสมเท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากว่าคุณเป็นแบบนี้นะแบบเออเราไม่ลุยอ่ะเรามีกิจกรรมที่แบบผมไม่ adventure อ่ะ ผมไม่ลุยแน่นอนผมมีขับในเมืองขับไปต่างจังหวัดแต่อยู่บนถนนปกติอะครับให้มาดูพวกตระกูลขับสองแบบนี้จะเหมาะสมกว่าท่านผู้ชมแต่ถ้าใครแบบมีแผนอยู่ว่าเอ้ยเรามีกลุ่ม adventure เรามีกลุ่มไปไปออฟโรดอะไรอย่างเงี้ยได้ลุยแน่นอนให้ไปดูตัวขับสี่แทนครับอันนั้นจะเหมาะสมมากกว่านะครับแล้วก็ Ford Everest ตัวขับสี่แล้วก็มีเหมือนกันนะท่านผู้ชมอายุประมาณนี้เลยนะครับเลขไมล์ใกล้เคียงกันนะครับราคาอาจจะสูงกว่าประมาณหลักแสนเท่านั้นนะฮะแล้วก็สภาพดี นะเข้ามาดูได้เนาะเรามีให้เลือกทั้งแบบขับสองแล้วก็ขับสี่เลยนะครับและถ้าหากท่านผู้ชมนะครับตัดสินใจที่จะออกรถกับ Big Auto แล้วผมแนะนำให้เข้าไปที่เว็บไซต์ big auto car dot com ก่อนเลยนะครับไปทำเรื่องลงทะเบียนจองแล้วก็ออกรถภายในเดือนนี้ครับรับส่วนลดไปฟรีๆ หนึ่งหมื่น บาทก่อนได้เลยท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้เองครับทาง Big Auto ของเราเนี่ยมีดอกเบี้ยพิเศษตัวใหม่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ Ford Everest ทุกรุ่นย่อยเลยเนี่ยสามารถเข้าร่วมโปรแกรมดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวใหม่อันนี้ได้ด้วยนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีบัตรเครดิตอยู่แล้วและอยากจะรูดบัตรเครดิตเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการออกรถกับทาง Big Auto สามารถรูดบัตรเครดิตได้เลยนะครับโดยไม่เสียดอกเบี้ยสูงสุดด้วยกันถึงหกเดือนกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมท่านใดดูคลิปนี้แล้วรู้สึกอยากจะทดลองขับเหมือนที่ผมขับดูเมื่อกี้ <laughs> หรืออยากจะนัดหมายเข้ามารับชมรถตัวจริงเนี่ยก็นัดหมายเข้ามาที่ Big Auto ได้เลยนะครับทางเรายังมีทีมงานที่ปรึกษาการขายมืออาชีพพร้อมที่จะดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำตลอดเวลานะครับส่วนตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วถูกใจยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จากทาง Big Auto ครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ